พี่ทัดใจบอกว่าไม่สวยก็ไม่เป็นไร ขอให้แข็งแรงอย่างเดียว ก็เสริมให้มันแข็งแรง ต้นหนึ่งต้องเสริม 20 ชิ้นน่ะ ข้างละ 10 ชิ้น ทั้งหมด 50 ต้น เอาปีกบีมนี่แหละ เลาะมาเลย เปลืองลมเปลืองแก๊สหน่อยก็ช่างมัน จะได้ไม่ต้องซื้อเหล็กใหม่เพิ่ม กันแผ่นดินไหว เพราะว่าโซนนี้แผ่นดินไหวด้วย ได้ไม่อันตรายได้ปลอดภัย เจอปีกบีมเข้าไปนี่ไม่ต้องห่วงเลย แน่นตึกๆเลย ใช้ไปพันปีเลยตอนนี้ ตัดยากนะ